I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่อโมริมตั้งเป้าเซ็นกองหน้าใหม่ร่วมทัพแมนยูตลาดค้าแข้งหน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีลูเบนอโมริมคุมทีมตั้งเป้าเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โดยปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าสองรายนั่นก็คือลาสมุทฮอยลุนและโจชัวเซิร์กซีถึงกระนั้นก็มีรายงานว่าลูเบนอโมริมต้องการปิดดีลผู้เล่นในตำแหน่งหัวหอกตัวเป้าเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมในเดือนมกราคมนี้โดยเป้าหมายแรกของทีมปีศาจแดงที่ต้องการคว้าตัวก็คือลูกน้องเก่าของอโมริมอย่างวิกตอร์โยเคเรกองหน้าฟอร์มแรงของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งตัวของโยเคเรสโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วต่อเนื่องมาจนซีซั่นนี้ด้วยสถิติการยิง ยี่สิบห้า ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนและตัวของโยเคเลสเองก็แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการย้ายตามมาร่วมงานกับลูเบนอโมริมที่ปีศาจแดงด้วยจนล่าสุดเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประชุมและมีแผนที่จะเสริมทัพหัวหอกคนใหม่ให้กับลูเบนอโมริมเป็นเป้าหมายหลักในตลาดค้าแข้งปีใหม่อย่างไรก็ตามทางด้านอโบล่าสื่อฟุตบอลชื่อดังของโปรตุเกสได้ระบุว่าหากทีมปีศาจแดงต้องการเซ็นสัญญากับวิกตอร์โยเคเลสเลยในช่วงตลาดมกราคมนี้จะเป็นเรื่องยากอย่างแน่นอนเนื่องจากวิกตอร์โยเคเลสยังคงมีสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และสโมสรของโปรตุเกสก็ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าหากทีมใดหวังคว้าตัววิกตอร์โยเคเลสไปร่วมทีมในช่วงตลาดค้าแข้งที่กำลังจะมาถึงพวกเขาต้องจ่ายค่าตัวของนักเตะจำนวนสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ทว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์อาจจะมีการลดหย่อนราคาของวิกตอร์โยเคเลสลงมาซึ่งมีกระแสข่าวหลุดออกมาด้วยว่าสปอร์ติ้งลิสบอนจะปล่อยตัวดาวยิงของพวกเขาในราคาแค่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นในช่วงซัมเมอร์หากว่าตัวนักเตะยืนยันว่าต้องการย้ายออกไปเพื่อหาความท้าทายใหม่เพื่อเป็นการตอบแทนนักเตะที่เต็มที่และเป็นมืออาชีพมาโดยตลอดในการเล่นให้กับสโมสรทั้งนี้จากการที่ต้องรอวิกตอร์โยเคเลสในช่วงซัมเมอร์ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องมองไปที่ตัวเลือกอื่นก่อนในการเซ็นสัญญามาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ซึ่งล่าสุดมีชื่อของซามูเอลโอโมโรเดียนกองหน้าของสโมสรปอโต โดยรายงานของสื่อโปรตุเกสได้ระบุว่าลูเบนอโมริมได้ส่งแมวมองไปติดตามผลงานของซามูอย่างต่อเนื่องหลังจากที่นักเตะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมปอร์โต้ในฤดูกาลนี้แต่ตัวของซามูกองหน้าชาวสเปนรายนี้กลายเป็นกำลังสำคัญพร้อมยึดตำแหน่งตัวจริงได้ทันทีซึ่งในตอนนี้ซามูกลายเป็นกำลังหลักในแดนหน้านะครับโดยในซีซั่นนี้กองหน้าชาวสเปนรายนี้ระเบิดผลงานไปได้ สิบสาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบหก เกมให้กับปอร์โต้และมีค่าตัวในการย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ดูแล้วก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับสำหรับซาโมที่ทีมปีศาจแดงของเราควรที่จะดึงตัวเข้ามาเสริมทีมให้กับลูเบนอโมริมก่อนในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เพราะถ้าหากไม่มีการเสริมทัพผู้เล่นที่เข้ากับแผนของลูเบนอโมริมส่วนตัวแอดมินมองว่าในฤดูกาลนี้ก็ยากนะครับที่ทีมของเราจะกลับไปติดท็อปโฟร์และถ้าหากไม่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองฤดูกาลติดต่อกันทีมก็จะเสียรายได้มหาศาลและจะกระทบการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ต่อไปอีกด้วย ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูนัดคุยดึงเดวิดเสริมแบ็กซ้ายหลังสัญญาใกล้หมดล่าสุดมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะดึงตัวอัลฟอนโซเดวิดในเดือนมกราคมนี้โดยหลังจากที่นักเตะสัญญาใกล้จะหมดกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ทีมปีศาจแดงอาจจะต้องจ่ายค่ากินเปล่าไม่น้อยสำหรับการคว้าตัวนักเตะล่าสุดทางด้านคริสเตียนฟอร์ดนักข่าวชื่อดังของบิลสื่อในเยอรมันได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อตัวแทนของอัลฟอนโซเดวิดเพื่อขอนัดเจรจาพูดคุยกันในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หลังสัญญาของนักเตะในความดูแลของเขาจะเข้าสู่หกเดือนสุดท้ายและจะสามารถเจรจาหรือตกลงกับสโมสรอื่นล่วงหน้าได้ตามอิสระโดยสถานการณ์ในตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกเองก็ยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอที่อัลฟอนโซเดวิดร้องขอก็คือเงินกินเปล่าโดยแบ็กซ้ายทีมชาติแคนาดารายนี้เรียกร้องขอสัญญาค่ากินเปล่าที่จำนวน สิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์พร้อมกับอัพค่าเหนื่อยเป็น สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยทำให้ข้อเสนอนี้บาเยิร์นมิวนิกลังเลนะครับที่จะต่อสัญญากับนักเตะออกไปหรือไม่แต่ถ้าหากสัญญาของนักเตะกับบาเยิร์นมิวนิกสิ้นสุดลงก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมอยู่ในตอนนี้ซึ่งถ้าหากทีมปีศาจแดงจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมจริงบอร์ดบริหารของทีมปีศาจแดงก็อาจจะต้องจ่ายตัวเลขเดียวกับทีมเสือใต้นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นโดยเฉพาะค่ากินเปล่าในการเซ็นสัญญามาร่วมทีมกลัวอย่างเดียวว่าค่าเหนื่อยระดับ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์กลัวว่ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วจะเจ็บยาวไปนอนเดี้ยงข้างลุคชอมานี้ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะครับสำหรับนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงสูงแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรเหมาะหรือไม่ที่ทีมปีศาจแดงจะเซ็นสัญญากับอัลฟอนโซเดวิดเข้ามาร่วมทีมแต่จะต้องมอบค่าเหนื่อยให้กับนักเตะมูลค่า สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และรวมไปถึงเงินกินเปล่าอีกประมาณ สิบสอง องถึงสิบห้า ล้านปอนด์นะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับตัดสินใจแล้วบายินเดียแจ้งเอเย่นพร้อมลาแมนยูช่วงตลาดปีใหม่หลังเป็นสำรองยาวล่าสุดทางด้านเดลิเมลสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้เปิดเผยว่าในตอนนี้ตัวของอันตายบายินเดียผู้รักษาประตูมือสองของทีมปีศาจแดงเตรียมหาทางย้ายออกจากแมนยูในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวหลังจากนักเตะไม่มีโอกาสลงเฝ้าเสามากนักโดยในรายงานได้ระบุว่าอันตายบายินเดียผู้รักษาประตูมือสองเจ้าของความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรย้ายมาในช่วงการทำหน้าที่ของกุนซือเอริกเทนฮากก่อนปัจจุบันจะมาเป็นลูเบนอโมริมที่เข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่โดยล่าสุดทางด้านเดลิเมลได้มีการเปิดเผยว่าตัวของมือกาวทีมชาติตุรกีรายนี้ต้องการลงสนามมากขึ้นรวมถึงเจ้าตัวได้แจ้งกับเอเจนต์ว่าพร้อมหาสโมสรใหม่ทันทีไม่ว่าจะด้วยการยืมตัวหรือว่าสัญญาแบบถาวรโดยที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงก็มีความประทับใจผลงานของอันตายบายินเดียเช่นเดียวกันแต่สโมสรก็พร้อมทำตามความพอใจของนักเตะหากต้องการย้ายทีมทั้งนี้บายินเดียย้ายจากเฟเนบาเช่มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยบายินเดียได้รับโอกาสการลงสนามทั้งหมดเพียงสามนัดเท่านั้นนะครับและเป็นการลงเฝ้าเสาในบอลถ้วยซึ่งยังไม่มีโอกาสลงทำหน้าที่ในศึกพรีเมียร์ลีกเลยสักนาทีเดียวสำหรับบายินเดียเป็นตัวสำรองของโอนาน่ากับผลงานปัจจุบันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โอนาน่าสามารถรักษาได้ถึง หก คลีนชีทในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยว่าถ้าหากอันตายบายินเดียย้ายออกจากแมนยูจริงทีมจะต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนโดยในตอนนี้มีชื่อของแอนโทนีแพตเตอร์สันนายด่านของซันเดอร์แลนด์ที่จะดึงตัวเข้ามาแทนที่สำหรับอันตายบายินเดียส่วนตัวแอดมินก็เข้าใจนะครับว่าต้องการย้ายทีมเพราะถ้าหากยังอยากเจริญก้าวหน้าในสายอาชีพนี้อยู่การออกไปอยู่กับทีมที่ให้โอกาสลงเฝ้าเสามากกว่านี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตัวเองของผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีรายนี้เช่นเดียวกัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอโมริมลั่นพร้อมรอลุคชอไม่ว่านานเท่าไหร่ล่าสุดทางด้านลูเบนอโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายืนยันว่าพร้อมรอคอยลุคชอแบ็กซ้ายกระดูกยุงกลับมาร่วมทีมเสมอไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็ตามโดยลุคชอบาดเจ็บไม่ได้ออกสตาร์ทให้กับทีมปีศาจแดงมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงปลายเดือนก่อนนักเตะหายเจ็บกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วและมีโอกาสลงเป็นตัวสำรองภายใต้เจ้านายใหญ่ไปแล้วสามนัดโดยเกมล่าสุดของลุคชอลงจากม้านั่งสำรอง สามสิบ นาทีช่วยทีมเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์และลุคชอก็กลับมาได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออีกครั้งนะครับก่อนเกมที่จะพ่ายอาร์เซนอลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยโค้ชชาวโปรตุเกสกล่าวว่า ไม่เกี่ยวว่าเขาจะต้องพักยาวนานเท่าไหร่แน่นอนว่าผมจะอยู่กับเขาเราจะช่วยให้เขากลับมาให้ได้ไม่ใช่แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทีมชาติของคุณก็ต้องการคนอย่างลุคชอดังนั้นเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยเขาลูเบนอโมริมกล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่เจ็ดธันวาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ